สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคอหมูย่างหมูย่างนะคะไส้ย่างนะ พิกัดตลาดนะคะเป็นตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะว่า เขามีอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ เอาสับสับเขาก่อน ทางนู้นมาก่อนแล้วป่ะ
มีทั้งคอหมูย่างนะคะมีไส้นะคะท่านผู้ชม นะ แล้วก็จะมีเป็นหูนะคะ
มีลิ้นมีหูมี ราวนม
อ๋อมีลิ้นด้วย
จ้า
มีลิ้นนะคะ
นี่ไงลิ้นเนี่ย อ่ะลิ้นอ่ะ
มีลิ้นนะคะท่านผู้ชม
อ่าอันโน้นราวนมอันนี้หู
อันนี้คือลูกค้าประจำเลย
ลูกค้าประจำค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
ต้องมาทาน <laughs> ต้องมาทานประจำเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ซื้อประจำหลานกินนั่นน่ะนั่นน่ะหลานกินทีหมดนั่นน่ะ
อืม ค่ะ โอ้วันนี้วันนี้เอาอะไรไปคะ
อายุสิบสี่ออสเอาเนี่ยไอ้เนื้อเบคอน
เขาเรียกว่าเบสันคอหรือเปล่า
เนื้อเนื้ออะไรคอนๆเขาเนี่ยเรียกเขาไม่ค่อยถูกหรอก
สันคอนะคะท่านผู้ชม
มันมีมันมีมันแทรกมีเนื้ออะไรเงี้ย
อืมอ๋อเป็นเบคอนเหรอ
เบคอนเขาเรียกเบคอน
อ๋อ
สันคอเบคอน
<laughs> นะคะท่านผู้ชมลูกค้าประจำเยอะมากนะคะ
พอดีคนสับไปธุระเดี๋ยว คนคนย่างก็เลยต้องมาสับเองเลยช้าไปหน่อย
นี่นะคะ ที่ร้านขายราคาเป็นชิ้นนะคะท่านผู้ชมยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบนะคะอืม ขายถูกมากค่ะ ขายถูกมากนะป้าเนาะ
มันก็มีแพงบ้างถูกบ้างค่ะเพราะมันแต่ละอย่างมันก็เขาก็
ราคาไม่เท่ากัน
อ่าไม่เท่ากัน อันนี้หกสิบอันนี้สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยร้อยกว่าอะไรเงี้ยมันก็มี
อืม อ๋อค่ะ
เออเออของป้าของป้า ของยายของป้าไม่รู้เรียกอะไรเขา สามชิ้นนั่นแหละ
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะ ค่ะ กำลังสับเลยนะคะท่านผู้ชม
พอดีคุณผู้ชายเขาย่างนั่น คุณผู้หญิงก็ รีบ ซื้อย่าง บางที
อืมค่ะ
เออ ไม่ไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ไปอุ่นมัน ก็อร่อย แล้วถ้าเป็นไส้ขายยังไงนะคะ บางทีเนื้อมันหนัก
ไส้พวงละยี่สิบนะคะท่านผู้ชมพวงใหญ่สามสิบนะคะ มีทั้งไส้มีทั้งลิ้นนะคะ เบคอนนะคะ หู มีหลากหลายอย่างเลยนะคะท่านผู้ชม
เป็นทั้งหมดเจ็ดสิบบาทนะคะ ของพี่ชิ้นไหนคะ
เอาคอหมูอ่ะ
จะมีหกสิบแปดสิบแล้วก็ร้อยร้อยยี่พี่รับเป็นราคาไหนดีคะ
เอาหกสิบก็ได้ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ได้ค่ะ เป็นทั้งหมดหกสิบห้าบาทนะคะ
ตัวเองเปิดร้านกี่โมง
ประมาณบ่ายสอง กว่า
บ่ายสองโมงนะคะท่านผู้ชมถึงกี่โมงคะ
แล้วแต่ของหมดเท่าไหร่
สองทุ่มถึงไหม
ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อค่ะบ่ายสามโมงนะคะถึงสองทุ่มนะคะท่านผู้ชม มาขายวันไหนบ้างเอ่ย
จะมาวันจันทร์กับพฤหัส
อ๋อเพราะว่าที่นี่มีสองวันเนาะ
ใช่ค่ะวันพฤหัสจะอยู่ฝั่งตรงนู้น
มาวัน อ๋อ วันพฤหัสจะอยู่ซอยแรกนะคะท่านผู้ชมวันวันจันทร์จะอยู่อ่าซอยที่สองนะคะ มีราคาอย่างไงบ้างอ่ะตัวเอง
ก็จะเป็นใช่จะมีตัวเล็กยี่สิบตัวใหญ่สามสิบถ้าจะเป็นตัวนี้จะมีเส้นสั้นยี่สิบเส้นยาวสามสิบ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
แล้วตัวนี้ถ้าใหญ่ๆก็จะประมาณสี่สิบกว่าบาท แล้วส่วนตัวนี้ก็จะมีสี่สิบห้าสิบหกสิบ
อืม ค่ะ
ลิ้นหมูก็จะมีตั้งแต่ประมาณเจ็ดสิบถึงเก้าสิบ
ค่ะ คือทุกอย่างเป็นใช้ในการอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช้ในการอบนะคะท่านผู้ชมใช่นะคะท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อบ จะจะ อบอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อบสองเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อค้าอบกันเลยนะคะ โอ้ใช้เตาถ่านนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อืมใช้เตาถ่านนะคะอบนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะอบ
ไม้แปดสิบบาทค่ะ ได้แม่เอาไม่ผมนะพี่ เป็นทั้งหมดแปดสิบบาทนะคะ
ดีนะ ค่ะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ เส้นละยี่สิบนะคะ ร้อนๆนะคะผู้ชม
รับเป็นตัวไหนดีคะ ตัวนั้นจะเป็นเม็ดมันราวนมจ้ะ จะเป็นมันหมูอะค่ะพี่ อะไรยี่สิบใช่ไหมใช่ค่ะ
เลือกได้เลยนะคะว่าจะเอาอ่าแบบไหนนะคะ
เลือกได้จ้า ของน้าไหน ของน้านับแค่นี้นะคะ เท่าไหร่แล้ว ตัวนี้เจ็ดสิบบาทแล้วจ้ะมีพวงสามสิบหนึ่งพวงนะคะ แล้วอันนี้ชิ้นเท่าไหร่ ตัวนั้นสี่สิบบาทจ้า
หมดนี่ร้อยยี่สิบบาทเองนะคะท่านผู้ชม
ตัวนั้นแปดสิบบาทจ้า ของพี่ลิ้นกลับนะพี่นะ ลิ้นเจ็ดสิบ ห้าสิบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า สองชิ้นนะคะสี่สิบบาทค่ะ
ผมเอาลิ้นอันหนึ่ง
ได้จ้ะลิ้นตอนนี้จะเหลืออยู่แค่แปดสิบบาทนะคะ
สามารถเลือกได้นะคะท่านผู้ชม
ของพี่แปดสิบบาทจ้า
อันนี้เป็นลิ้นนะคะแปดสิบบาท
อันนี้เนื้อค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเม็ดเม็ดมันลานมแต่เนื้อจะพอจะอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ตัวนี้จะเป็นมันหมูเลยนะคะพี่
ใส่
มาเลยจ้ะ เลือกดูก่อนได้เลยนะคะ พี่รับแค่ไส้นะคะ สี่สิบบาทค่ะ
ไส้พวงละยี่สิบบาทเองนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งร้อยบาทจ้า
ขายถูกมากนะคะ
ได้ ของพี่รับชิ้นเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้า
ขายดีมากนะคะ
ตัวนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะจ๊ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานคอหมูย่างนะคะอ่าอบนะคะก็สามารถมาได้เลยนะที่ตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ